ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ BYD Song Plus DMI เป็น เอส ยู วี ที่ขายดีที่สุดในจีนนะครับ แซงแชมป์เก่าอย่าง Haval เอช ซิก ไปแล้วนะฮะ ในปีนี้นะครับ BYD ไม่หยุดนิ่งนะครับ มาพร้อมกับ BYD Song Plus ตัวใหม่นะโฉมใหม่ ซึ่งถ้าเกิดใครได้ชม Review BYD Seal ที่ผมทำไปเมื่อรอบก่อนนะจะเห็นได้ว่ามีความคล้ายคลึงกันกับ BYD Seal ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาออกไปทำตลาดนอกจีนเขาจะมีชื่อว่า BYD Seal U นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับ BYD Seal U หรือในจีนก็คือ BYD Song Plus EV โฉมใหม่นะครับ มันน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะครับ
Song Plus EV นะครับก็ถือว่าเป็น เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะฮะจากทางฝั่งของมหาสมุทรนะครับโฉมใหม่คันนี้นะครับจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะฮะนั่นก็คือรุ่น ห้าร้อยยี่สิบ Dynamic ห้าร้อยยี่สิบ Premium และ ห้าร้อยยี่สิบ Ultra ส่วนรุ่นท็อปสุดนะครับจะเป็นรุ่น หกร้อยห้า Ultra นะครับซึ่งตัวเลขที่กำกับก็จะเป็นระยะทางวิ่งในมาตรฐาน ซี แอล ที ซี นะครับ มิติตัวถังนะครับจะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรนะฮะกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ แทร็กล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยกว้างเท่ากันอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักตัวรถนะครับในรุ่น ห้าร้อยยี่สิบ ทั้ง สาม รุ่นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ส่วนรุ่น หกร้อยห้า Ultra นะครับจะมีน้ำหนัก สองพันห้าสิบ กิโลกรัม และทุกรุ่นนะครับรองรับน้ำหนักเพิ่มเติมได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม พื้นที่จุสัมภาระนะฮะจะอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ลิตร ไปจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลิตร เมื่อพับเบาะหลังลงนะครับ
สำหรับกระโปรงท้ายของ Song Plus EV หรือว่า Seal U นะฮะ ก็จะเป็นการล็อก unlock แล้วก็เปิดด้วยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็เหมือน Atto สามนะ ด้านในนะฮะก็จะมีแผ่นปิดนะครับ ซึ่งแผ่นปิดตัวนี้เนี่ยผมสามารถดึงออกได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ จะมีการตัดมาเป็นช่องอยู่แล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง วี ทู แอล Emergency Charge นะครับ Towing Kit และอื่นๆ ปั๊มลมก็จะวางตามตำแหน่งพวกนี้ได้หมดนะครับ ข้อดีของเจ้าคันนี้เนี่ยก็คือ มันมีพื้นที่ที่ใหญ่มากๆนะในกระโปรงท้ายเนี่ย ซึ่งผมสามารถที่จะเอาถุงกอล์ฟมาวางขวางได้เลยนะถุงเดียวไม่พอผมเอาถุงของแฟนผมมาวางอีกนะก็คือใส่สองใบไปตีกอล์ฟออกรอบได้สบายๆ ไม่ต้องพับเบาะหลังนะครับ ตัว blinder ตรงนี้นะฮะสามารถเอาออกได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ออกได้นะ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่volume ตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากให้ใครเห็นว่าคุณใส่อะไรในกระโปรงท้ายเนี่ยก็แนะนำให้ใส่ตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ มันจะเป็นสปริงนะฮะก็คือกด แล้วก็ดันเข้าล็อก นะครับ มันก็สามารถเปิดปิดได้นะฮะทำให้คนมองไม่เห็นว่าเราใส่อะไรในกระโปรงท้ายนะครับ ปิดก็คือกดปิดได้เลยนะครับ
ทุกรุ่นนะครับจะเป็นมอเตอร์แม่เหล็กถาวรขับหน้านะฮะในรุ่น ห้าร้อยยี่สิบ ทั้ง สาม รุ่นเนี่ยจะใช้มอเตอร์กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์หรือ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับส่งแรงบิดมากสุดที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรและในรุ่น หกร้อยห้า Ultra นะครับจะใช้มอเตอร์ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์หรือ สองร้อยสิบแปด แรงม้านะฮะส่งแรงบิดที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรทุกรุ่นนะครับจะมีความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลา สี่ วินาทีโดยประมาณนะครับทุกรุ่นนะครับจะใช้เบลดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตจากทาง BYD เองนะครับในรุ่น ห้าร้อยยี่สิบ ทั้ง สาม รุ่นนะครับจะใช้แบตเตอรี่ความจุ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะฮะส่วนรุ่น หกร้อยห้า Ultra นะครับจะใช้แบตเตอรี่ความจุ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ กิโลวัตต์อาวนะฮะรุ่น ห้าร้อยยี่สิบ ทั้ง สาม รุ่นเนี่ยจะชาร์จได้ที่กำลัง เก้าสิบ กิโลวัตต์นะฮะส่วนรุ่น หกร้อยห้า Ultra เนี่ยจะชาร์จได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์และทุกรุ่นนะครับรองรับ วี ทู แอล หรือ Vehicle to Load นะฮะจ่ายกำลังไฟได้มากสุดที่ สามจุดสาม กิโลวัตต์นะฮะและสามารถจ่ายไฟได้ต่อเนื่องจนถึงระดับแบตเตอรี่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกรุ่นนะครับใช้ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson นะครับด้านหลังจะเป็น Multi-Link อิสระมาพร้อมกับล้อขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับและยาง สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเก้า ข้อแตกต่างหลักๆนะครับสำหรับรุ่น ห้าร้อยยี่สิบ Dynamic เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นเนี่ยก็คือการตัดฟีเจอร์หลายอย่างออกไปนะครับเช่นฟีเจอร์ Active Safety ต่างๆจะไม่มีในรุ่น Dynamic นะครับและไม่มีกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะครับฝากระโปรงท้ายจะยังเป็นฝากระโปรงท้ายที่เปิดปิดด้วยมือนะฮะไม่มีแท่นชาร์จไร้สายมาให้ด้วย และการปรับตำแหน่งที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้าจะเป็นการปรับด้วยมือนะครับและมีลำโพงภายในรถมาให้ทั้งหมด หก ตัวนะครับแต่ไม่มีไฟ Ambient Light มาให้กระจกหน้าต่างทั้งสี่บานก็จะเป็นกระจกหน้าต่างแบบชั้นเดียวนะครับและแน่นอนไม่ได้มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับจะเป็น Cruise Control แบบ Constant Speed หรือว่าความเร็วคงที่เท่านั้นและจะมีแค่กล้องด้านหน้าและด้านหลังอย่างละตัวนะครับและ Ultrasonic Sensor จะมีแค่ หก ชุดรอบคันและไม่มีเรดาร์ระยะไกลมาให้นะฮะส่วนรุ่น ห้าร้อยยี่สิบ Premium นะครับก็จะเพิ่มเติมฟีเจอร์ขึ้นมาจากรุ่น Dynamic นะครับเช่นการมีกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ฝากระโปรงท้ายเปิดด้วยไฟฟ้า มีแท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือไร้สายมาให้ในรถ และเบาะที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยจะปรับด้วยไฟฟ้านะฮะลำโพงภายในรถจะมีมาให้ทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกัน และมีไฟ Ambient Light แบบ monochrome มาให้นะฮะกระจกหน้าต่าง สอง ชั้นนะครับจะมีในรุ่น Dynamic ขึ้นไปในที่นั่งแถวหน้านะครับและจะมีกล้องรอบคันเนี่ยห้าชุดด้วยกัน และในรุ่น Ultra ทั้ง ห้าร้อยยี่สิบ Ultra และ หกร้อยห้า Ultra นะครับจะมีระบบ Active Safety Warning มาให้ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ เช่น Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Keeping มีมาให้ ซึ่งก็เทียบเท่ากับระบบขับขี่อัตโนมัติระดับที่สองนะครับ ส่วนในรุ่น หกร้อยห้า Ultra เนี่ยจะเพิ่มฟีเจอร์ในการจอดรถอัตโนมัติมาให้ด้วย และในรุ่น Ultra ทั้งคู่นะครับที่นั่งแถวหน้าจะมีทั้งฮีเตอร์และระบบระบายอากาศนะครับ และเฉพาะในรุ่น หกร้อยห้า Ultra เนี่ยหน้าจอหลักตรงกลางจะมีขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะฮะส่วนรุ่นที่เหลือเนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วครับ และรุ่น หกร้อยห้า Ultra นะครับก็ยังมาพร้อมกับ ห้าจี โดยที่รุ่นที่เหลือเนี่ยจะรองรับเพียงแค่ สี่จี นะครับ และเฉพาะรุ่น หกร้อยห้า Ultra นะครับที่จะมาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงของ Infinity และระบบคาราโอเกะพร้อมกับลำโพงรอบคัน สิบ ตัว และรุ่น Ultra ยังมาพร้อมกับ Adaptive High and Low Beam นะครับ ซึ่งจะปรับเปลี่ยนไฟสูงไฟต่ำโดยอัตโนมัติ และไฟ Ambient Light ภายในตัวรถจะมีให้เลือกทั้งหมด สามสิบเอ็ด สีนะฮะ รุ่น Ultra จะยังมีกล้องรอบคันทั้งหมด หก ชุดนะฮะสำหรับ Ultrasonic Sensor ในรุ่น ห้าร้อยยี่สิบ Ultra จะมี หก ชุด แต่รุ่น หกร้อยห้า Ultra เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง ชุดนะครับ แต่ทั้งคู่จะมีเรดาร์ระยะไกลมาให้ สอง ชุด ในจีนนะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด หก สีด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสีคราม สีทอง สีเทา สีขาว สีดำ และสีแดงนะฮะ ส่วนสีภายในจะมีสีเดียวนะครับ นั่นก็คือพื้นขาวตัดกันกับสีครามเข้มนะฮะ ส่วนราคาทั้ง สี่ รุ่นนะครับ ผมก็แปะเป็นตารางให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ ยังไงก็หยุดวิดีโอแล้วดูได้เลยนะฮะ ถ้าเทียบกับ Atto สาม นะครับ ความน่าจะเป็นสำหรับรุ่นที่ไปทำตลาดนอกจีน น่าจะเป็นรุ่น ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ
มาดูภายในของ Song Plus EV โฉมใหม่นะฮะ ปี สองพันยี่สิบสาม ต้องบอกเลยว่าใหญ่ใหญ่เลยนะ ถ้าเทียบกันกับ Atto สาม เนี่ยก็ใหญ่กว่าแน่นอนนะครับ อาจจะมีอารมณ์ใกล้เคียงกันกับ BYD ถางมากขึ้นนะฮะ แล้วตัวนี้เนี่ยมาจาก Ocean Series นะฮะ เพราะว่า BYD ถางเนี่ยจะมาจากฝั่งของราชวงศ์นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น เอส ยู วี ไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากฝั่งของมหาสมุทรนะฮะ ที่บังแดดนะครับ ตามสไตล์ BYD มีกระจก มีไฟอยู่ด้านบนนะครับ เอามาบังด้านข้างเนี่ยจะเหลือแก๊ปประมาณเกือบๆฝ่ามือเวลาแผ่ออกนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีกล่องเก็บแว่นนะฮะ สวิตช์ในการเปิดปิดม่านหลังคาและก็กระจกหลังคานะฮะ คือซันรูฟสามารถเปิดปิดได้ และค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ ใช้ได้เลยนะครับ สามารถแบบเปิดแล้วก็เด็กๆสามารถยืนดูพวกซาฟารีเงี้ย เวลาพาเด็กๆไปสวนสัตว์เงี้ย ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ你好小迪
Hello。
把天幕关闭
好的，窗帘关闭了。
ตอนนี้ผมก็สั่งให้น้องปิดม่านนะครับ ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน แล้วก็ม่านก็เป็นสไตล์ของ BYD นะฮะ จะไม่ได้ทึบไปหมด ถ้าออกไปกลางแดดจัดๆเนี่ย จะเห็นเป็นเหมือนกับอารมณ์เรากลางร่มอะนะครับ ก็ไม่ได้ร้อนมากนะฮะ你好小迪
来啦，
打开天幕
收到，打开遮阳帘了。
ไฟเป็นแบบสัมผัสนะครับ เปิดปิดได้ปรับระดับได้ พวงมาลัยนะฮะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน การดีไซน์เนี่ยจะแตกต่างกันกับ ซี เก้า Atto สาม หรือ Dolphin ละนะฮะ ทรงของพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยเป็นสามก้านนะฮะเขาก็จะมีลักษณะของการดีไซน์เนี่ยแตกต่างกันละ แล้วก็จะใช้โลโก้ BYD มาอยู่บนพวงมาลัยนะฮะ รุ่นก่อนๆที่จะใช้โลโก้ที่เป็นภาษาจีน อย่างเช่นส่งก็จะมาแปะเป็นส่งนะครับ การปรับพวงมาลัยนะฮะ มีสลักอยู่ด้านล่างนะครับ ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ เข้าขึ้นลงนะฮะ ด้านล่างของกระโปรงหน้าเนี่ยจะไม่ได้มีช่องเก็บของเหมือนกับ BYD Seal นะฮะ จะเป็นที่เก็บพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะตัวนี้จะเป็นรุ่นมอเตอร์เดี่ยวอยู่นะ จอด้านหลังพวงมาลัยนี่ก็ใหญ่มากนะ แล้วก็มีความโค้งมนไปตามรูปของพวงมาลัย ฉะนั้นไม่ได้บัง สายตาเลยไม่ได้บังวิสัยทัศน์เท่าไหร่นะ ขึ้นอยู่กับการปรับ Headroom ของผมเนี่ยถ้าผมปรับที่นั่งขึ้นมาสูงสุดเลยเนี่ยผมจะเหลือ Headroom ประมาณกำปั้นนิดๆนะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะฮะ แล้วถ้าเกิดขยับไปในตำแหน่ง คนไหนขายาวๆเขาต้องเลื่อนเบาะไปด้านหลังหน่อยนะฮะ ผมว่าตัวนี้เนี่ย ตัวใหญ่ตัวสูงๆมาขับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ Legroom Headroom ไม่มีปัญหาเลย จอก็ตามสไตล์ BYD นะฮะหมุนได้นะครับแล้วก็ช่องแอร์เนี่ยจะมีช่องแอร์อยู่ด้านล่างสองช่องนะปรับด้วยมือ manual ช่องแอร์ด้านบนตรงนี้ ก็จะมีสองช่องด้วยกันนะมีไฟ Ambient Light นะ เป็นเป็น Running Light ด้วยนะฮะอันนี้ก็สวยเก๋ดีนะครับ ที่วางแก้วสองใบนะครับชี้ Wireless สองจุด นะครับ กล่องเก็บของก็โอเคนะ ไม่ได้เล็กนะไม่ได้เล็กใช้ได้ใช้ได้เลยเนี่ย ด้านล่างนะครับ ยู เอส บี ซี Micro เอส ดี card และ ยู เอส บี เอ นะครับพร้อมกับไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะฮะ Glove Box ก็มีทั่วไปนะ วางแก้วสองใบตรงนี้มีสปริงด้วยนะตัวนี้ยึดแก้วได้โอเคนะครับ แล้วชุดควบคุมต่างๆเนี่ยตัวนี้จะมีความใกล้เคียงกับ Seal มากขึ้นนะ การควบคุมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของคริสตัลใกล้เคียงของ Seal เหมือนกันนะครับตัวนี้ปรับ regen ได้นะเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ Parking Brake โหมดการขับขี่การปรับ volume นะการควบคุม Air Condition ก็อยู่ซีกนี้นะครับการเปิดปิดระบบเตือนการชนด้านหลังเนี่ยก็เปิดตรงนี้ได้เหมือนกันนะ Auto Hold อยู่นี่ ไฟฉุกเฉินก็กดจากตรงนี้นะครับแล้วก็ดีไซน์ออกแบบนี้ใช้ได้นะดูดีนะครับการควบคุมจะเป็นไฟฟ้าหมดนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่นั่งด้านหน้านะ Legroom Headroom ไม่มีปัญหาเลยนะถ้ามานั่งด้านหลังนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยผมปรับแบบผมนั่งสบายๆยกขึ้นสูงสุดแล้วนะครับสอดขาได้สบายเลย Legroom เนี่ยครึ่งศอกอะนะครับ Headroom เนี่ยอยู่ประมาณกำปั้นครึ่งเกือบสองกำปั้นตัวนี้นะ จุดเด่นของมันอีกอย่างคือมันสามารถปรับมุมของเบาะด้านหลังได้ นะครับจะมีสลักดึงเวลาพับเบาะนะครับอยู่ตรงนี้ นะซึ่งตัวสลักเนี่ย คุณดึงแล้วคุณสามารถพับเบาะได้หรือ ปรับอยู่ในตำแหน่งได้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย ปรับได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม ปรับได้สี่ระดับอ่ะเป็นเขี้ยวล็อกของมันฉะนั้นปรับแบบเอนสุดแล้วเนี่ยผมว่าก็นั่งสบายนะไม่แย่เลย นะครับเบาะอาจจะมีอาการสั้นนิดนึงไม่ได้เยอะมากผมก็งงว่ารถมันก็ใหญ่นะ จริงถ้ายาวเข้ามาหรือว่าปรับตรงนี้ได้อีกนิดหนึ่งจะดีมากๆเลยแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับเพียงว่าเวลาเรานั่งเราอยากจะนั่งสบายๆหน่อยผมอาจจะนั่งหย่อนๆ ตรงนี้ก็จะแบบโล่งๆหน่อยละนะ แต่มุมเอียงเนี่ยใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็คือค่อนข้างสูงนะครับ พอค่อนข้างสูงแล้วเนี่ยคุณจะแบบเท้าไม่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 ค่อยจะ ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะอาจจะต้องแบบนั่งแบบอย่างนี้หน่อยนะครับ Seagull ใกล้เคียงกันสูงเหมือนกันนะ ด้ามจับเปิดประตูก็ conventional นะ เป็นลักษณะ นะ ตรงนี้จะมียางกันกระแทกไม้ด้วยเนี่ย เห็นไหมมันจะมียางกันกระแทกไม้ด้วย เออ อันนี้แปลกดี นะครับ ที่เก็บของเล็กน้อยนะ headroom โอเค legroom อย่างที่บอกไป ด้านบนมีด้ามจับนะ ไฟเนี่ยจะมีไฟด้านข้างละนะครับ เป็นเหมือนกับ Dolphin ตัว Extended Range ที่ไปลองมาเหมือนกันนะ ไฟอยู่ด้านข้าง ฉะนั้นเวลาขับรถตอนมืดๆเนี่ย ถ้าเกิดรุ่นที่มีไฟอยู่ตรงกลางด้านหลังเนี่ย แล้วเขาเปิดไฟไปด้วยเนี่ย มันจะมองเห็นยากมากเวลามองด้านหลังนะ อันนี้อยู่ด้านข้างนี้ ผมว่าเจ๋งใช้ได้ เบาะทรงสปอร์ตนะครับ มีรูระบายอากาศช่องระบายอากาศตรงนี้นะ ปล่องแอร์ด้านหลังเนี่ยแบบ manual นะฮะ เปิดปิดได้นะครับ ปรับทิศทางได้ ยู เอส บี เอ และ ยู เอส บี ซี ให้เสียบ มีช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับ ด้านหลัง ที่นั่งตรงนี้ก็มีซองเก็บของนะฮะ ที่พักศีรษะเนี่ยก็ปรับระดับความสูงได้ทั้งสามที่นั่งเลย ตัวนี้เอาลงมา มีที่วางแก้วอยู่สองจุดนะ ด้านหลังนี่จะเป็นยางละไม่ใช่สปริงนะครับ แต่ถ้าเกิดวางแก้วเนี่ยคุณก็ต้องแบบวางแขนแบบไขว้ๆละนะครับ ถ้าผมมานั่งตรงกลางนะ ยกสูงขึ้นนิดนึงไม่ได้เยอะมาก Headroom ผมเท่าเดิม กำปั้นกว่าๆนะ แต่ว่าเบาะที่นั่งเนี่ยที่รองหลังเนี่ยมันจะดันสูงขึ้นมานิดนึง อาจจะนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ ก็นั่งสองที่นั่งด้านหลังตรงนี้นะโอเคนะครับ วัสดุดีดีเลยนะเอาเป็นว่าถ้าเกิด Atto สามมาทรงไหนเนี่ยตัวนี้แบบนั้นแล้วให้ plus plus ไปอีกนะครับ เพราะว่ามันใหญ่กว่าเยอะเลย ตัวนี้เป็นการพับเบาะสองที่นั่ง แล้วก็อีกหนึ่งที่นั่งเบาะเดี่ยวก็สามารถพับได้เหมือนกันนะครับ จะมีสลักตรงนี้นะให้ดึงแล้วก็พับลงมาได้เลยนะ เวลาพับลงไปแล้วเนี่ยมันจะล็อกด้วยนะฮะ ไม่ใช่ว่าพับไปแล้วเนี่ยมันยังขยับได้อยู่นะฮะ พอพับตรงจุดที่มันพับไปแล้วเนี่ยมันจะล็อกไปในตัวด้วยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีระดับเล็กน้อยนะไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าเกิดเอาผ้าหรือเอาฟูกมาปูรองก็พอดีเลยทำเป็น camp mode ได้ นี่ผมแบบพับเบาะทั้งคู่เลยนะครับ แล้วผมนอนไปเนี่ย เนี่ยหัวมาอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ พอหัวมาอยู่ตรงนี้พอดีเนี่ย เท้าผมก็แบบเกือบเกือบแตะแตะกระโปรงท้ายพอดีเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้ปรับที่นั่งแถวหน้าเลยนะ ตอนนี้คือแบบถ้าปรับที่นั่งแถวหน้าไปอีกเนี่ย หัวผมก็จะโล่งอีกเยอะเลยนะ ตัวนี้ camp mode สบายๆเลยคือแบบชิลมากๆนะ ถ้าเกิดคุณเอาตัวนี้ออกมานะ แล้วก็ วางสลับกันอย่างนี้นะ เนี่ย นะครับ คุณสามารถเอาตัว ที่พักศีรษะเนี่ยดึงออกมาสลับกับด้านมันแล้วเสียบเข้าไป แล้วมันก็กลายเป็นหมอนเลยนะ คุณเอาผ้ามาปูอย่างเดียวก็พอละ นอนได้เลย อันนี้คือไวสุดละ เป็น setup camp mode ที่ไวที่สุดละนะ คุณก็สลับได้ทั้งสามตัวพูดง่ายๆนะ มันก็เหมือนว่าคุณมีที่พักศีรษะ รองเป็นหมอนได้เลยนะครับ อันนี้แบบเยี่ยมสุดๆ ตัวนี้ camp mode สบายๆนะ ทำ camp mode ได้สบายมาก Confirm นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาทดลองขับขี่คร่าวๆนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรุ่นที่เป็น EV ล้วนนะ คันนี้จะเป็น EV ล้วนมาถึงปักกิ่งแล้วนะครับ แล้วเพิ่งได้ทะเบียนผมเลยได้มีโอกาสมาทดสอบขับแบบคร่าวๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าทุกคนได้เห็นนะฮะบนจอเนี่ยจะเป็น ดี วี อาร์ ซึ่งก็ ดี วี อาร์ ของ BYD เนี่ยจะมีสถานะการขับขี่อยู่นะฮะ รุ่นในไทยเนี่ยก็คือแอบเสียดายเล็กน้อยที่เขาไม่ได้ติดตัว ดี วี อาร์ ไปแต่ต้นนะฮะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยแต่ละคนก็สามารถไปติดกล้อง ดี วี อาร์ เพิ่มเติมได้นะ ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ ตัวกล้องนะครับ ตรงนี้จะไม่มีกล้องส่องเซลฟี่ด้านในนะครับ แล้วก็ไม่มีตัว ดี เอ็ม เอส มาให้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์แบบปกติเลยนะฮะ Song Plus EV เนี่ยก็ถือว่าเน้นเป็นรถใช้งานแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปลองลุยกันเลยนะครับ Song Plus EV โฉมใหม่คันนี้นะฮะก็ หน้าตาโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะฮะทันสมัยมากขึ้นนะครับ แต่เพิ่มความโค้งมนมากกว่าเดิมนะฮะแต่เดิมเนี่ย Song Plus EV จะมีลักษณะเหลี่ยมๆหน่อยนะฮะการดีไซน์จะออกเหลี่ยมๆเล็กน้อย แต่ว่าเจ้า Song Plus EV โฉมใหม่คันนี้เนี่ยจะเพิ่มความโค้งมนของเส้นสายการดีไซน์มาลักษณะใกล้เคียงกันกับ Seal นะฮะก็ไม่น่าแปลกใจว่าไปทำตลาดนอกจีนแล้วเนี่ยทำไมจึงเป็น Seal U นะครับและตัวที่เราทดลองขับตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวที่ เป็นรุ่นท็อปสุดของเขาแหละนะฮะ Song Plus EV นะฮะจะเป็นมอเตอร์ขับหน้าเท่านั้นนะครับ ในรุ่นที่ต่ำกว่าก็จะเป็นมอเตอร์หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์นะฮะสองร้อยสี่แรงม้าแต่ตัวนี้เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบกิโลวัตต์ สองร้อยสิบแปดแรงม้านะครับ โหมดการขับขี่นะครับกดได้จากปุ่ม ข้างๆชุด control การขับขี่ได้เลยนะฮะ จะมีทั้งหมดนะฮะ Eco Normal Sport Snowfield นะอันนี้มีขับบนหิมะด้วยนะ บ้านเราก็อาจจะต้องไปใช้แทนกันกับขับบนทรายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ Eco นี่ก็จะรู้สึกเลยว่า เออกดแล้วมันจะไม่ไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะ พุ่งพอประมาณแต่ว่าไม่ได้พุ่งหนัก Normal นี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ Normal นี้กดมามาตามเท้าเหมือนกัน Sport โอ้อันนี้มีรถติดอยู่นะ Sport ก็ถือว่าเอออันเนี้ยสปอร์ตน่าจะแบบขับสนุกสุดนะครับ เบรกใช้ได้นะเบรกกดแล้วจึกเลยนะ Song Plus dmi เองเนี่ย ก็เคยเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ที่ขายดีที่สุดในจีนนะตัวนี้คือแซงแชมป์เก่าอย่าง Haval เอช หก นะครับ ไปเป็นรถยนต์ที่มียอดขายดีที่สุดในจีนเมื่อปีที่แล้วนะครับ ดังนั้นการปรับโฉมครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่ายอดขายทั้งปีจะเป็นยังไงนะเพราะว่า ตัวใหม่เนี่ยเพิ่งโรเอาจากลายผลิตเนี่ย เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับรถติดวันอาทิตย์ วันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์นะวันนี้เป็นวันหยุดนะครับแต่ว่ารถก็ยังติดอยู่นะฮะ ตรงซอฟต์แวร์เนี่ยผมจะไม่แตะเลยละกัน เพราะว่าเข้าไปที่เมืองไทยแล้วเนี่ยก็จะเป็นซอฟต์แวร์สไตล์ของ BYD ที่ไทยนะครับ ตรงนี้น่าจะไปอ้างอิงกันกับซอฟต์แวร์ของ BYD Seal หรือว่า BYD Atto ทรี หรือ Dolphin ที่ไทยนะครับ ตัวที่อยู่ที่จีนเนี่ยมันก็จะแบบมีลักษณะเป็นซอฟต์แวร์ของเขาเองอะนะครับ เสียงไฟเลี้ยวนี่แอบจะ ดังอยู่นะครับ ดังนั้นซอฟต์แวร์ก็ต้องอ้างอิงกับของที่ไทยนะครับ แต่ว่าฟีเจอร์ทุกอย่างที่มีใน BYD ทั่วๆไปก็ยังมีเหมือนเดิมนะฮะ การหมุนหน้าจอหรือว่า มัลติมีเดียต่างๆเนี่ยก็จะยังเหมือนกับ BYD รุ่นทั่วๆไปนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็ชอบแนวตั้ง บางคนก็ชอบดูเป็นแนวนอนครับ เดี๋ยวจะลองเข้าไปเส้นทางที่แบบไม่มีรถนะรถเยอะมากเลยอะ อ่า นี่ชนกันแล้วเห็นไหมครับ ด้านหน้า ชนกันแล้วหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวลองดูนะ เข้าโค้งจะเป็นยังไงนะครับ ไม่แย่ ไม่แย่ แต่ถ้าเร็วกว่านี้ก็อาจจะมีแบบหลวมๆหน่อยนิดนึงนะครับ ตัวรถเนี่ยมีความสูงกว่า Seal ฮะ แน่นอนนะครับ เซดานเทียบกับ เอส ยู วี คันนี้เนี่ยสูงกว่า ดังนั้นเวลาเข้าโค้งเร็วๆแรงๆเนี่ยต้องระวังเหมือนกันนะฮะ เพราะตัวรถเนี่ย ซี จี อะไรก็สูงกว่านะครับ เฮ้ยโห แต่มันก็ ตัวนี้มอเตอร์ตัวท็อปเนี่ยมันก็แรงเหมือนกันนะฮะ แรงเลยแหละ เดี๋ยวผมจะลองนะแบบ ตอนนี้ความเร็วเรา สามสิบเจ็ด นะครับ สาม สอง หนึ่ง อุ้ยล้อหมุนฟรี โอเค เอาเป็นว่ามอเตอร์เนี่ยแรงนะฮะ แต่ว่า เมื่อกี้นี้เท่าที่ผมกดเนี่ยล้อหมุนฟรีเลย ฉะนั้น ก็ต้องดูสภาพยางและสภาพถนนด้วยนะ เราจะต้องเพิ่มน้ำหนักกดด้านหน้านิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นมอเตอร์ขับหน้านะฮะ ลักษณะเหมือนกันกับสมัยก่อนตอนที่ผมทดสอบแบบน้องแมว Ora Good Cat อ่ะ ก็เป็นมอเตอร์ขับหน้าเหมือนกันนะฮะ เสียงก็จะดังแบบอย่างเงี้ยเอียดๆ แต่ถ้าคุณขับแบบสบายๆนะ ขับแบบไม่ได้เน้นซิ่งเน้นอะไรนะ คันนี้ ใช้งานได้โอเคเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เน้นซิ่งเนี่ย เรื่องขับหน้าขับหลังเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยแตกต่างเนอะ เนี่ยยังได้ยินเสียงจากข้างนอกมาพอควรอยู่ เพราะฉะนั้นการเก็บเสียงตรงนี้ไม่ได้เงียบกริบนะ ก็คือยัง ยังมีเสียงให้พอได้รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างนอกนะครับ ไม่ได้เงียบสงัดไม่ได้เงียบกริบ เก็บเสียงใช้ได้ไหมก็คือโอเค แต่ว่าไม่ได้ เงียบสงัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รถที่ใช้ทดลองขับนะฮะ ซึ่ง จริงผมขอยืมมาแบบขับแบบนานๆหน่อยอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามัน คิวมันก็มีค่อนข้างมาเรื่อยๆอ่ะเราเลยยืมออกมาได้แบบ สองสาม วันเนี่ยยืมไม่ได้นะฮะ แล้วก็ไม่มีรถสื่อนะ รถสื่อจะเป็น ดี เอ็ม ไอ หรือ Plug-in Hybrid นะฮะ ฉะนั้นผมก็ขออนุญาตไม่เอา Plug-in Hybrid แล้วกัน เราทดสอบแต่ บี อี วี นะฮะ ช่วงล่างก็ตามสไตล์ BYD เลย อันนี้ คือเขาจูนมาให้แบบขับแบบสบายๆอ่ะไม่ได้เน้นแบบซิ่งตึงตังแน่นอนนะครับ ขับสบายๆดังนั้นถ้าเกิดคุณ ขับ Atto สามแล้วชอบอ่ะผมว่ามาขับคันนี้ก็คือไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับ เพียงแต่ว่า Atto สามอย่างน้อยเขาเป็นแพลตฟอร์ม สามจุดศูนย์ นะแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยยังเป็นแพลตฟอร์ม เก่าอยู่ยังไม่ได้ปรับมาเป็น สามจุดศูนย์ นะฮะ ข้อสังเกตก็คือรุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับเขาพัฒนาไปพร้อมๆกันกับรุ่นที่เป็น บี EV ยังไม่ได้ shift มาแพลตฟอร์ม สาม แต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือแพลตฟอร์ม สามจุดศูนย์ ที่มีใน Seal อ่ะ ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม สามจุดศูนย์ ไฟฟ้าล้วนนะครับ แต่ Seal ก็เพิ่งมีการเปิดตัว ดี เอ็ม ไอ ไปดังนั้นเขามีการแยกลายผลิต มาผลิต ดี เอ็ม ไอ เหมือนกันซึ่งก็จะไม่ได้อ้างอิงกันกับแพลตฟอร์ม สามจุดศูนย์ แล้วนะครับเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่า Seal U ตัวนี้เนี่ยรุ่นที่เป็นไฟฟ้าล้วนจะได้เข้าไปทำตลาดที่ไทยเมื่อไหร่นะครับ เพราะตอนนี้ Seal ก็เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะฮะตลาดปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะต้องดูว่าคู่แข่งเขาเอาอะไรเข้าไปหรือเปล่านะอย่างเช่น Deepal เอส เจ็ด เนี่ยถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยผมคิดว่า Seal U ยังไงก็ต้องมีโอกาสเข้าไปอ่ะเพราะว่า มันเป็นคู่แข่งใน segment ที่ใกล้เคียงกันนะฮะข้อแตกต่างก็คือตัวนี้ขับหน้าตัวนั้นขับหลังตัวนี้เนี่ยเป็นรถขับหน้ายังไม่ได้ใช้แพลตฟอร์ม สามจุดศูนย์ ฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่เสียเปรียบเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าก็ยังไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มที่พัฒนามาเพื่อเป็นรถยนต์ไฟฟ้าตั้งแต่ต้นนะครับแต่ไม่แน่นะครับ Seal U ที่จำหน่ายนอกจีนเนี่ยอาจจะอ้างอิงหรือว่าปรับไปใช้แพลตฟอร์ม สามจุดศูนย์ ก็เป็นได้นะอันนี้เราต้องมาดูกันว่าการปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาของตลาด Export ของ Seal U เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ แต่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ ถ้าไปที่ไทยใครที่หา เอส ยู วี คันใหญ่ๆเลยอะนะเพราะเราก็ รอ BYD ถางมานานนะเอาตัวนี้ไปแทนก่อนนะครับถางนี่คุณสามารถเลือกแบบเจ็ดที่นั่งได้นะมีสามแถวใช่ไหมครับเจ้าตัวนี้เนี่ยยังเป็น เอส ยู วี ห้าที่นั่งแต่ก็เป็น เอส ยู วี ห้าที่นั่งที่ใหญ่ที่สุดที่เขามีนะครับโดยรวมนี่ผมว่าโอเคเลยประทับใจในในความใหญ่ของมันนะครับเก็บของได้สะดวกนะฮะตัวนี้ไม่ได้มี frunk เก็บของก็จริงแต่ว่ากระโปรงท้ายเนี่ย จุได้เยอะเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะแล้วก็การขับขี่การควบคุมทั่วไปเนี่ย เมื่อกี้เท่าที่ลองไปแล้วแวบๆนะก็คือมอเตอร์แรงแต่ล้อหมุนฟรีนะครับการจะทำให้มันขับขี่ได้สมดุลเนี่ยการกระจายน้ำหนักและอื่นๆเนี่ยมันต้องเป๊ะจริงๆอ่ะแล้วก็ยางต้องเหมาะนะครับมอเตอร์แรงเนี่ยจะช่วยในเรื่องของ torque ขับขึ้นเขาอะไรพวกเนี้ยยังโอเคอยู่แต่ถ้าจะเร่งแบบเร็วๆแรงๆเลยเนี่ย ถ้าล้อหมุนฟรีมันเปล่าประโยชน์เลยไปฝนยางเฉยๆด้วยนะครับไปทำให้ยางสึกเฉยๆด้วยนะอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่รุ่นท็อปของเขามีเนี่ย แล้วคุณสามารถซื้อเพิ่มได้ก็คือการช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงมากขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะใกล้เคียงกันกับ BYD Han นะตัวที่เราเคยไปลองกันมานะ นั่นก็คือ Auto Parking นะครับ เราต้องมีความเร็วที่ต่ำหน่อยนะ
Find parking space. Please stop the car.
นี่ผมมาจอดนี้แล้วกัน นะครับ
Please release the steering wheel and brake. Parking is in progress. Please pay attention.
อันนี้เขามองไม่เห็น ที่จอดนะ ฉะนั้นผมก็เลยเอามา เอาตำแหน่งมาแปะนะครับ ให้เห็นว่าเราจะจอดตรงนี้นะฮะ
Parking completed.
นี่นะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ช่วยเหลือการจอดรถอัตโนมัตินะ ซึ่งเราเคยได้เห็นใน BYD ฮั่นมาแล้วนะฮะ
Find parking space. Please stop the car.
โอเค
Please release the steering wheel and brake. Parking completed.
โอเคครับ อันนี้ก็จอดรถอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดูได้ทั้งจอแนวนอนหรือแนวตั้งนะ เท่าที่ผมดูเนี่ยผมชอบแนวตั้งมากกว่านะ อารมณ์อาจจะคุ้นเคยกันกับ Tesla Model S ตัวเก่านะครับ แต่โดยรวมเนี่ยระบบช่วยเหลือการขับขี่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Lane Keeping และอื่นเนี่ยก็จะเหมือนกันกับรุ่นที่มีจำหน่ายที่ไทยอยู่แล้ว แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างที่ทุกคนได้เห็นก็คือการจอดรถอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่ผมก็แอบอยากจะให้ทาง BYD ที่ประเทศไทยเนี่ยนำเข้าไปใช้กับ BYD รุ่นที่จำหน่ายในไทยเหมือนกันนะครับ อันนี้เราต้องมาลุ้นกัน เพราะว่าฮาร์ดแวร์โดยทั่วไปเนี่ยของตัวรถเองเนี่ยมันน่าจะใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ ความประทับใจของรุ่นนี้นะครับ หลักๆเลยคือ พื้นที่ภายในนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังอย่างที่ทุกคนเห็นไปนะ ถึงแม้ว่าแพลตฟอร์มที่ใช้นะฮะจะยังไม่ได้เป็นแพลตฟอร์ม สามจุดศูนย์ แต่ก็ไม่แน่ว่ารุ่นที่ไปทำตลาดนอกจีนเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมีรุ่น ดี เอ็ม ไอ ที่ไปทดสอบการวิ่งที่ออสเตรเลียนะครับ แต่ที่ไทยเองเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่า บี อี วี ที่เข้ามาเนี่ย จะมาเมื่อไหร่นะเท่าที่ผมดูเนี่ยยังไม่เห็นมี spy shot ที่เป็นรถทดลองขับในประเทศไทยเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะการขับขี่และ handling ทั่วไปนะฮะ นึกซะง่ายๆว่ามันเหมือนกับ Atto สามที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วกันแล้วก็สูงขึ้นหน่อยนะครับ ดังนั้นรถจีนเนี่ย character ของเขาก็คือช่วงล่างจะยังแบบนิ่มๆบ้างนะฮะ แล้วตัวนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่าถึงแม้ว่ามอเตอร์จะแรงตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับหนึ่งร้อยหกสิบกิโลวัตต์แต่ว่าเท่าที่ผมลองเนี่ยถ้าไปซิ่งเข้าโค้งอะไรหนักๆเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องระวังด้วยนะเน้นขับใช้งานในเมืองสบายๆ ตัวนี้เหมาะเลยนะครับแล้วผมคิดว่าวิ่งทางไกลอะไรเงี้ยก็นั่งสบายเหมือนกันนะครับครับก็ประมาณนี้นะครับผมว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะฮะแฟนๆ BYD ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ซับกระดิ่งไว้จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะครับผมติ่ง TIY ครับขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ